สวัสดีครับผมนอท บ้านกูเองนะวันนี้เราจะมารีวิวปกคลิปของ Youtuber ในมุมของศิลปะกันนะครับได้ไอเดียมาจากคนคอมเมนต์คนหนึ่งเนอะเขาให้ไอเดียมาในช่องเรานี่แหละอยากจะเห็นแนวคลิปอะไรแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับจะได้มีคลิปแบบนี้นะเริ่มจากช่องยกกำลังก่อนละกันเนาะช่องยกกำลังเนี่ยจะชัดว่าแต่ละรายการเนี่ยจะมีดีไซน์การออกแบบปกคลิปที่แตกต่างกันนะครับอย่างเช่นอันแรกตั้งวงอย่างนี้ถ้าตั้งวงปุ๊บโลโก้รายการข้างหลังเนี่ยจะเป็นรูปของตัวกีตาร์ไฟฟ้าใช่ไหมเขาเรียกลำตัวกีตาร์ใช่ไหมก็จะใช้เป็นพื้นหลังนะของโลโก้แล้วก็คำว่าตั้งวงที่มันแบบขีดขีด อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นดนตรีร็อกใช่ไหมรายการนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นดนตรีแบบป๊อปร็อกอะไรเงี้ยสนุกสนุกอะไรเงี้ยแบบวงเล่าเล่นกันอะไรเงี้ยฟอนต์เนี่ยจะออกแบบมาสไตล์แบบว่ามันๆสนุกสนุกนะเหมาะกับเราทุกคนตรงนี้ที่อาจจะไม่ได้เป็นนักร้องอาชีพนะไม่ได้เป็นนักดนตรีอาชีพแล้วแบบมารวมตัวกันอ่ะมันเหมือน feel แบบ SuckSeed อะ feel แบบว่าคนมาเล่นดนตรีตอนห้องซ้อมมัธยมอะไรเงี้ยกราฟิกข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวโน้ตต่างๆนะแล้วก็รูปของแบบเสียงอ่ะเปี้ยงเปี้ยงเงี้ยมันก็จะเป็นแบบวายเสียงอ่ะเป็นคลื่นเสียงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะกราฟิกที่เข้ากันดีแล้วก็ใช้สีเขียวชมพูเนาะที่มันจะมีความสีนีออนนีออนไอ้คู่สีเขียวชมพูอันเนี้ยมันจะเป็นคู่สีที่โผล่มาตามนีออนในร้านเหล้าอะไรอย่างงี้เนาะโดยเฉพาะร้านเหล้าไทยหรือแบบงานวัดไทยอะไรเงี้ยสีจะเป็นแบบนี้เยอะนะคู่สีเขียวชมพูเนี้ยไม่ได้แค่เอามาโดดๆแต่ว่าเอามาไว้สำหรับแบ่งทีมนั่นเองนะครับเป็นทีมเขียวกับทีมชมพูนะทีมเขียวทีมแดงอะไรเงี้ยแต่ละ EP จะแบ่งฝั่งนะว่าฝั่งหนึ่งเป็นสีชมพูฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยก็จะทำให้ตาเรามันเห็นชัดได้ดีนะครับแล้วก็เขาจะใช้ขนาดเนาะตรงกลางเนี่ยเว้น space นะมีโลโก้และก็เลยเว้น space ดำๆตรงนี้ไว้เพื่อให้มันอ่านชื่อรายการง่ายๆนะครับส่วนรอบๆเนี่ยก็แปะหน้าของคนที่จะมาเล่นเครื่องดนตรีในรายการนั่นเองจะแบ่งเป็นคนที่ใหญ่อาจจะเป็น head ของทีมมั้งกับเล็กๆที่เป็นตำแหน่งอื่นๆของทีมอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยต่อมาครับรายการคืนครูไปยังก็จะเป็นคือเราไม่ต้องอ่านออกเลยนะภาพที่ดีเนี่ยมันควรจะไม่จำเป็นต้องอ่านออกก็เข้าใจว่าคลิปนี้จะสื่ออะไรนะดูรูปปุ๊บรู้ทันทีมันเกี่ยวกับนักเรียนแน่ๆเพราะว่าชื่อรายการเนี่ยคือคืนครูไปยังคือคำเนี่ยมันจบมาตั้งแต่คืนครูไปยังแล้วพอได้ยินคำว่าคืนครูไปยังปุ๊บเราเข้าใจว่าอ๋อวิชาเรียนในสมัยเด็กเนี่ยเราคืนครูไปหมดยังวะมาตอบคำถามในวัยเรียนกันเถอะอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าต่อให้อ่านไม่ออกเนี่ยอย่างน้อยเราเข้าใจแน่ๆว่ารายการนี้ต้องเป็นรายการเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของวัยมัธยมแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่า background ข้างหลังเนี่ยจะใช้เป็นกระดานนะกระดานดำที่เป็นสีเขียวกูไม่รู้ทำไมเรียกกระดานดำแต่เป็นสีเขียวมันจะ remind ไปถึงวัยเด็กของหลายๆคนเนาะสมัยนี้ผมว่ากระดานดำก็ยังมีแหละแต่อาจจะน้อยกว่าสมัยรุ่นเราเนาะพอเห็นกระดานดำแบบนี้ทำให้เราเข้าใจทันทีว่าอ๋อนี่เป็นรายการเกี่ยวกับคำถามในวัยเรียนแล้วก็แขกรับเชิญทุกคนเนี่ยก็จะใส่ชุดนักเรียนด้วยนะยิ่งใส่ชุดนักเรียนก็ยิ่งเข้าใจเข้าไปใหญ่แล้วตัวอักษรเนี่ยใช้สีขาวซึ่งเปรียบเสมือนชอล์กเนาะเปรียบเสมือนชอล์กบนกระดานอะไรเงี้ยแล้วมีการใช้ texture ให้มันเหมือนชอล์กเนี่ยในการตกแต่งของกระดานเป็นรูปต่างๆยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นแบบหลอดไฟแบบปิ้งปิ้งคนนี้ตอบถูกได้แล้วครับคนนี้คิดออกแล้วครับอย่างของพี่จอร์จตรงนี้ก็จะเป็นสงสัยตกใจอะไรเงี้ยก็ สามารถเพิ่มกิมมิคได้เนาะนะรอบๆตรงนี้บางอย่างเห็นบ้างไม่เห็นบ้างมันเป็นกิมมิคเนาะที่เห็นก็ดีไม่เห็นก็ได้ยกตัวอย่างเช่นข้างล่างเนี่ยที่ใช้ texture เป็นเหมือนชอล์กเขียนนะครับประถมขั้นพื้นฐานมัธยมขั้นยากอะไรเงี้ยเขียนข้างล่างไว้แล้วก็ปก pattern หลักๆของรายการนี้จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าเขาจะเติมปกแต่ละ EP ของรายการนี้ให้แตกต่างกันด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยของรอบๆก็จะเป็นแบบตัวอักษรภาษาไทยเข้ามาเป็นวิชาไอทีของรอบๆก็จะเป็นเครื่องเกมบ้างเป็นตัวละครแพ็กแมนบ้างหรือเป็นโทรศัพท์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยหรืออย่างวิชา sex ed นี่มีกูอยู่ตรงนี้ด้วย <laughs> อย่าง sex ed นี่ก็จะเป็นแบบเป็นพวกถุงยางเอยอะไรเอยนะครับภาพประกอบข้างหลังก็เหมือนกันเนี่ยเป็นตัวอสุจิเป็นตัวสัญลักษณ์เพศเป็นรูปกล้วยอะไรเงี้ยนึกออกไหมธีมหลักๆเนี่ยเป็นเกี่ยวกับตอบคำถามในวัยเรียนแต่ว่า element รอบๆเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามแต่ละวิชาซึ่งทำให้คนดูเนี่ยสามารถแยกได้โดยทันทีว่าอ๋อเป็นรายการนี้นะแล้วก็อ๋อเป็นวิชานี้นะซึ่งดีเลยนะครับรายการอื่นๆมั่งยกตัวอย่างเช่นรายการคำต้องเชื่อมเงี้ยรายการดังเขาเลยนะทำไมรอบๆเนี่ยถึงต้องตกแต่งด้วยชิ้นส่วนสี่เหลี่ยมๆหลายๆชิ้นอย่างนี้เพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวต่อเลโก้ไงตัวต่อเลโก้หลายๆสีแล้วก็เอามาต่อกันสื่อและ remind ไปถึงคำว่าเชื่อมนะของเล่น2ชิ้นมาต่อกันกลายเป็นการเชื่อมเข้าหากันมันกลายเป็นเหมาะกับธีมรายการที่มีการเล่นคำอะไรที่มันต้องเชื่อมกันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการละเล่นอย่างหนึ่งนะการที่เราพูดเล่นเกมกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเล่นใช่ไหมพอเล่นแล้วมันจะเป็นอะไรที่สื่อถึงความเล่นแล้วก็สื่อถึงความเชื่อมนะมันก็คือตัวต่อเลโก้นั่นเองเนี่ยที่มีการเล่นและเชื่อมเข้าด้วยกันเป็นไอเดียที่ผมว่าดีมากเลยนะอ่ะย้ายช่องบ้างดีกว่าต่อมามาดูช่องโคตรคูลนะครับโคตรคูลเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราเห็นถึงโลโก้จากข้างบนก่อนเลยเนาะมีโลโก้หลายรายการมากโอเคอ่ะมาดูรายการดังเนาะจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นสิ่งที่เขาต้องมีเนี่ยคืออย่างแรกคือโลโก้ก่อนเนาะโลโก้เนี่ยจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นเนี่ยมันเหมือนเป็นฟอนต์ลายมือเขียนนะเป็นฟอนต์ลายมือเขียนที่แบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาไปสิเอาไปอ่านเปิดมาปุ๊บโหจีบหนูหน่อยอ่อยไม่เป็นจีบเธออะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกแบบทีเล่นทีจริงสนุกสนานเพราะนั้นฟอนต์มันจะไม่แข็งนะฟอนต์มันจะมีความแบบพลิ้วไหวเหมือนคนรีบๆเขียนอะไรเงี้ยแล้วถ้าดูเนี่ยมันจะเห็นว่าตัวสระบางตัวจะพยายามเปลี่ยนให้มันกลายเป็นหัวใจเนาะก็จะเป็นแบบ หัวใจตรงนี้แล้วก็มีแบบท่า mini heart อะไรเงี้ยเป็น symbolic ของรายการก็น่ารักมากเลยแล้วก็เป็นสีชมพูด้วยก็จะสื่อสารได้ถึงความรักได้ดีนะครับโดยที่การจัดวางเนี่ยจะเป็น pattern ระบบเดิมเนาะก็คือ pattern ระบบเดิมเรื่อยๆเลยซึ่งถ้าเคาะมาได้ดีแล้วเนี่ยมันจะทำให้วน loop กี่คลิปก็จะทำภาพปกแบบนี้ได้มันจะง่ายนะครับซ้ายเนี่ยจะเป็นคุณซานิขวาจะเป็นคุณโอ๊ตแบบนี้เสมอๆนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับหาแฟนเนอะตรงกลางก็คือจะเป็นโปรไฟล์ของคนนี้มีสถานะว่าโสดชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นภาพของสถานที่ที่เขาไปสัมภาษณ์นะเพราะว่ารายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นเนี่ยแต่ละ EP เนี่ยก็คือจะไปสัมภาษณ์คนละที่กันนะเป็นเหมือนกับการขอบคุณสถานที่ไปโดยไกลๆนะว่าใส่ข้างหลังซึ่งที่จริงแล้วผมคิดว่าถ้าการออกแบบปกที่ดีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเห็นว่าไปถ่ายทำที่ไหนนะอะไรเงี้ยพวกนี้มันอาจจะรบกวนสายตาเนอะพวกแบบร้านอาหารร้านคาเฟ่ใดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละพอธีมรายการมันเป็นธีมที่แบบทำให้เข้าไปดูแล้วไม่น่าเบื่อไงเพราะถ้าเกิดเข้าไปดูแล้วพูดที่เดิมทุก EP เลยมันอาจจะ อาจจะน่าเบื่อได้นะแต่พอแบบเราเปลี่ยน location ไปเรื่อยๆตามสถานที่อะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ดูน่าดูขึ้นแล้วก็อาจจะเติมกิมมิคเข้าไปด้วยการใส่ภาพปกข้างหลังเป็นสถานที่ให้ด้วยเพื่อเป็นการขอบคุณอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้นะครับแต่คิดว่าที่จริงแล้วอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่เนาะมันจะทำให้ภาพปกรกนิดนึงแต่ว่ากูไปพูดอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ารายการเขา success ขนาดนี้บางทีแล้วมันอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นดีไซน์ที่โคตรดีที่สุดในโลกเพื่อจะทำให้ตอบโจทย์อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแล้วโจทย์มันอาจจะไม่ใช่การที่ทำภาพปกให้ดูง่ายที่สุดแต่โจทย์อาจจะเป็นการที่ทำภาพปกให้ดูง่ายแล้วก็ขอบคุณร้านได้ด้วยนะมันก็จะเลยออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะรายการต่อมาครับแคมปลิ้นแคมปลิ้นเนี่ยมันเป็นการเล่นคำมาจาก camping ใช่ไหมออกแคมป์อะไรเงี้ยแล้วก็มีความปลิ้นความบ้าบอความแบบเมาเลื้อนอะไรเงี้ยก็เลยตีความไปเป็นคำว่าแคมปลิ้นก็คืออันนี้คืองานของ Copyright เนอะที่จะคิดคำอะไรที่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ธีมที่เราจะทำกับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารความรู้สึกลงไปด้วยนั่นก็คือคำว่า camping กับคำว่าปลิ้นมารวมกันกลายเป็นแคมปลิ้นคำว่าแคมป์เนี่ยให้ความรู้สึกพวกป่าป่าลุยๆหรือ gadget ต่างๆที่เป็น inspire มาจาก gadget ของทหารหรือ gadget ของคนที่เดินป่าก็จะมีความใช้ฟอนต์แบบนี้อเมริกันอเมริกันหน่อยรองพื้นหลังเป็นลายทหารอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาก็ดูไปตามความหมายนะพอเป็นคำว่าปลิ้นปุ๊บก็ไม่จำเป็นต้องแบบขึงขังดุดันทหารแบบนี้นะก็เป็นแบบปลิ้นก็ปลิ้นเลยฟอนต์ก็แบบว่าสนุกสนานเลยอะไรเงี้ยนะครับ symbolic ข้างหลังก็จะเป็นรูปแคมป์ก็จะเป็นเหมือนแบบพวกตราสัญลักษณ์ลูกเสือมันจะเป็นลวดลายแบบนี้ก็ทำให้รายการมันดูสนุกสนานทีเล่นทีจริงมากยิ่งขึ้นเหมาะกับคำว่าแคมปลิ้นเนาะเพราะว่าถ้าแคมป์เฉยๆเนี่ยภาพไอ้พวกตราสัญลักษณ์ของลูกเสือมันอาจจะไม่เหมาะแต่พอเป็นแคมปลิ้นปุ๊บมันเหมาะเลยมันทำให้ set mood รายการว่าจะเป็นรายการตลกสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะพอมันเป็นช่องเครือใหญ่อะแน่นอนแหละว่าหลายๆรายการมันจะไม่ใช่คุณโอ๊ตมาพูดอยู่คนเดียวมันจะมีคนดังๆมาเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดความยากในการทำออกแบบภาพปกนะว่าอะไรสำคัญกว่ากันระหว่างแขกรับเชิญคนดังหรือสถานที่ที่เราจะไปถ้าเกิดเราใส่ตัวละครคนดังเยอะเราก็อาจจะไม่รู้ว่าไปที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าภาพมันเล็กมากภาพปกมันเล็กเนาะพอขยายขึ้นมาเนี่ยภาพก็แตกแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้โหมากันเป็นแผงเลยเพราะฉะนั้นสถานที่ของรายการเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เด่นถ้าเกิดเราไม่มีโลโก้ที่ดีแบบนี้เราอาจจะไม่เข้าใจเลยว่านี่คือรายการแคมปลิ้นนึกออกไหมอาจจะไม่เข้าใจเลยว่านี่คือรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะเพราะว่ามันเห็นแต่หน้าคนใช่ไหมเขาจึงต้องเคาะออกมาเป็นโลโก้ที่มันสมบูรณ์แบบแบบนี้นะเพราะว่าพอแปะลงไปแบบนี้ปุ๊บมันทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าอ๋อนี่คือรายการเกี่ยวกับออกแคมป์นะถ้าไม่มีตรงนี้ปุ๊บเป็นไงดูไม่ออกนะว่ารายการจะพาไปไหนเพราะเห็นแต่หน้าคนการใส่กรอบที่เป็นลายทหารแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกถึงความลุยความเดินป่ามากยิ่งขึ้นเพราะนั้นโลโก้ที่ดีเนี่ยก็เลยสำคัญนะครับสำหรับช่องใหญ่ๆเพราะถ้าเป็นช่องเล็กๆอาจจะไม่จำเป็นต้องออกแบบโลโก้แต่ละรายการก็ได้ถ้ามันมีคุณคนเดียวแล้วภาพปกมันสามารถสื่อสารได้ดีนะอ่ะไปช่องต่อไปครับช่องRUBSARBนะช่องนี้หลายๆคนชื่นชอบนะช่องนี้จะมี character ชัดเจนของด้าน artwork และงานดีไซน์เนอะเป็น artwork แบบ street art จะสนุกสนานแบบเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายหน่อยนะดูอย่างปก cover ข้างบนก็จะเห็นนะครับนี่ดูแบบ street มากเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะเป็น taste ของคุณจอร์จแหละคอนเทนต์ของช่องนี้มันจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่ มีธีมชัดเจนแบบช่องก่อนหน้านี้นะของช่องRUBSARBเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบทำหลาย ๆ อย่างเนาะสนุกไปกับหลาย ๆ อย่าง แต่ว่ามันจะมีพวกรายการเด่น ๆ ของเขาอยู่นั่นก็คือพวก GG Cooking อย่างนี้นี่คือรายการเด่นเนาะจุดเด่นของ GG Cooking เลยก็คืออาหารเขาจะใหญ่เบิ่มเลยเนาะใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยนะ ของทุกอันของเขาก็จะแบบอาหารเบิ่มๆเลย แล้วก็ตัวของแขกรับเชิญหรือตัว host เนี่ยก็จะอยู่รอบๆอาหารทีเนาะทำให้พอเห็นอาหารปุ๊บเราก็เข้าใจโดยทันทีว่าเป็นรายการเกี่ยวกับอาหารเนาะแต่ว่าของเขาเนี่ยจุดเด่นอย่างที่บอกว่า artwork มันจะดูเป็น street street นะไอ้พวกฟอนต์แบบเนี้ยช่องอื่นๆ ถ้าเป็นช่องทำอาหารน่ะจะไม่มีแบบนี้นะแล้วผมสังเกตเห็นสิ่งที่RUBSARBชอบทำเนี่ยคือการใส่กรอบเนาะกรอบเนี่ยปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยใส่กัน เพราะว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งใหญ่ๆนั่นก็คือเรื่องของภาพปกเนี่ยมันเป็นภาพที่เล็กมากๆอยู่แล้วเนาะในแพลตฟอร์มโทรศัพท์เนาะพอเราใส่กรอบเนี่ยมันยิ่งทำให้พื้นที่ที่เราจะเล่าเรื่องเนี่ยมันเล็กลงไปอีกเนาะแต่ว่าRUBSARBครับพลิกสถานการณ์ครับทำให้กรอบที่ทำให้ภาพปกควรจะแย่ลงเนี่ยทำให้สื่อสารมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันพอเป็นรายการที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวปุ๊บกรอบของเขาเปลี่ยนกลายเป็นหยักของสแตมป์เพราะว่าสแตมป์เนี่ยก็คือมันจะมีสแตมป์ของแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดใช่ไหมในการสมัยก่อนนะที่เราจะส่งจดหมายเนี่ยเราจะซื้อสแตมป์ว่าจะส่งไปจังหวัดไหนแล้วก็จะกี่บาทกี่บาทอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสแตมป์เนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของคนยุครุ่นผมนะยุครุ่นใหม่จะไม่ค่อย get แล้วน้องๆหลายๆคนดูอาจจะไม่รู้มันมีที่มาที่ไปมาจากสแตมป์นะแต่ว่าในยุครุ่นผมเนี่ยสแตมป์มันจะเป็นอะไรที่ถ้าเราเห็นปุ๊บแปลว่าจดหมายเนี่ยมันส่งมาจากที่อื่น หรือเรากำลังจะส่งไปที่อื่นที่เป็นต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการท่องเที่ยวในไทยเนอะในการใช้กรอบให้กลายเป็นรูปสแตมป์อะไรเงี้ยอีกอันนึงเห็นขอบแล้วทำให้ฉลาดมากในการเลือกใช้นะครับก็คืออีกรายการหนึ่งที่ดังจนเขาเปิดช่องแยกเป็นอีกช่องหนึ่งนั่นก็คือสัปดาห์หาร7นะครับเขาใช้กรอบเนี่ยมาเป็นตัวแทนของวันเนาะเนี่ยเข้ามาในช่อง สัปดาห์เซเว่นปุ๊บสัปดาห์หาร7ปุ๊บเข้ามาเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคลิปไหนเป็นของวันอะไร เพราะว่ากรอบสีเหลืองวันจันทร์กรอบสีแดงวันอาทิตย์อะไรเงี้ยนะเนี่ยเราดูอย่างงี้ปุ๊บเราจะรู้เลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สื่อสารยากนะว่าเป็นรายการเกี่ยวกับว่าเขาจะถ่ายทุกวัน แล้วถ้าเราไม่ไปดูวันที่อ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้มันคือของวันไหนใน week นี้นะอะไรเงี้ยนึกออกไหมทำให้เข้าใจง่ายๆด้วยสีกรอบล้วนๆเลยว่าอันไหนของวันอะไร ซึ่งเจ๋งมากเลยนะผมมองคร่าวๆเนี่ยจะเห็นระบบอย่างหนึ่งของRUBSARBนะนั่นคือ เวลาที่เขาใช้ฟอนต์ตัวมนอ่ะเนาะหัวตัวมนอย่างเงี้ยเขาจะมีระบบที่จะใช้ฟอนต์เหลืองเป็น head เนาะแล้วก็ฟอนต์ขาวเป็น subhead จะใช้วงกลมสีแดงในการเป็นจุดสนใจที่บอกอะไรที่เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นนี้เรียนขับรถเนี่ยเป็น head เนาะกับคนรู้จักเป็น subhead นะเน้นไปที่ห้ามรวมกันเป็นห้ามเรียนขับรถกับคนรู้จักนะก็เป็นคือถ้าไม่เห็นคำว่าห้ามเนี่ยความหมายมันเปลี่ยนนึกออกไหมคือถ้าเราเห็นแค่เรียนขับรถกับคนรู้จักไม่เห็นคำว่าห้ามอ่ะมันอันตรายความหมายมันเปลี่ยนเลยแต่พอใส่สีแดงเข้าไปคำว่าห้ามปุ๊บมันทำให้แบบโป้งห้ามเรียนขับรถกับคนรู้จักความหมายเป๊ะกว่านะครับแล้วอย่างอันนี้ทำอาหารสุดโหดเป็น head ใช่ไหม subhead คือครัวสุด weird หนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้จะทำอะไรอ๋อทำอาหารสุดโหดแต่ subhead คือครัวสุด weird ก็คือครัวแปลกประหลาดอะไรเงี้ยซึ่ง subhead เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเท่าไม่รู้คำหลักนะปุ่มสีแดงเหมือนเดิมครับบอกอะไรที่จำเป็นต้องรู้แยกย่อยลงไปเนี่ยคือ feat กับใคร นี่เหมือนกันเนี่ย feat กับใครใช่ไหมชัยโสโลบอกก่อนว่าเฮียคิมนี่มีชัยโสโลนะเว้ยแล้วค่อยมี subhead ว่ากินไปคุยไปแล้วก็สีเหมือนเดิมครับสีแดงเป็น feat กับชัยโสโลนั่นเองวัดใจเพื่อนก็เป็นคำที่ต้องรู้แต่ว่าวัดใจเพื่อนวัดใจยังไงอ๋อมันมีวงกลมสีแดงมาบอกว่าอ๋อเป็นเกมวัดใจเพื่อนนะต่อมาครับ Good Day นะ Good Day นี่คือเรียกได้ว่ายากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเราไล่สเกลความยากของการทำภาพปกมาเนอะเทพลีลาเนี่ยทำง่ายหน่อยเพราะว่าคอนเทนต์มันนำ artwork มันสื่อสารตัวคอนเทนต์เนี่ยภาพประกอบก็เข้าใจแล้วนะความยากของต่อมาคือโคตรคูลโคตรคูลเนี่ยจะเริ่มใส่ element ในปกเยอะขึ้นหรือเริ่มมีเรื่องเกี่ยวกับ vlog เข้ามาที่ยกกำลังจะไม่มี vlog เลยจะไม่มีแบบทำอะไรที่จับต้องยากเลยเริ่มมีความเป็นซูเปอร์สตาร์เข้ามาคนเข้ามาดูเพราะว่าฉันเป็นฉันอะไรเงี้ยมากขึ้นยากขึ้นมาอีกคือ RUBSARB นะคือช่องเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนำคอนเทนต์เพราะนั้นการออกแบบปกมันก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ต้องสื่อสารทางภาพปกใหม่ๆอยู่เรื่อยเพราะว่ารายการจะไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นไม่ได้แน่นอนเท่ายกกำลังไม่ได้แน่นอนเท่าโคตรคูลเนาะส่วนเนื้อหารายการเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยตามแก๊งเขาความชอบเขาอะไรเงี้ยเพราะนั้นภาพปกมันก็จะทำยากเนาะแต่ที่ยากสุดๆเนี่ยผมคิดว่าเป็น Good Day Official เนาะเพราะว่าเหมือนมันรวมทุกอย่างที่ผ่านมานะคอนเทนต์รายการ Good Day ก็เยอะนะแล้วก็ creator ก็นำมีคนของ Good Day ก็แล้วส่วนหนึ่งมีทีมงานของ Good Day ก็แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็มีแขกรับเชิญอีกเพราะฉะนั้น Good Day เนี่ยจะเป็นอะไรที่รวมมารุมมาตุ้มของเรื่องราวที่มันเล่าเยอะมากมีของดีเยอะมีสิ่งที่ต้องการบอกเยอะมันเลยทำให้ยิ่งทำปกยากนะครับคนก็ดังคอนเทนต์ก็แข็งแรงเรื่องราวในคอนเทนต์ก็น่าสนใจอะไรเงี้ยมันทำให้ทำปกยากมากดูจากภาพปกเนี่ยเหมือนเขาจะตั้ง composition ของช่องเนี่ยเป็นช่องที่ย้อมเมืองไปด้วยความสนุกสนานนะสีเหลืองเนี่ยมาย้อมตามเมืองเพื่อให้เมืองเนี่ยสนุกสนาน feel good และทุกวันเป็นวันที่ดีมาดูรายการของเขาครับถ้าโลกนี้ไม่มี GPS ถ้าอ่านชื่อเนี่ยก็พอจะ remind เข้าใจได้คร่าวๆว่าถ้าโลกนี้ไม่มี GPS แล้วเราจะยังเดินทางได้ไหมนะอะไรเงี้ยเป็นธีมนะซึ่งคอนเทนต์ก็นำนะนึกออกไหมคอนเทนต์ก็แบบว่าเฮ้ยน่าสนใจดีจะเป็นยังไงวะดาราก็นำอีกคนดังเต็มไปหมดเลยไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำเนี่ยหนึ่งคือต้องสื่อสารว่าอ้าวโลโก้ก็ทำมาแล้วใช่ไหมไอ้ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS 2 คือต้องสื่อสารว่าเกี่ยวกับการขับรถนะ3คือต้องสื่อสารว่ามีคนดังนะสามเรื่องนะที่ต้องยัดเข้าไปมันทำให้เกิดอะไรขึ้นมันทำให้1คือโลโก้จิ๋วมากเลยฮะโลโก้เล็กมากเห็นไหมมุมขวาเนี่ยขวาบนอันนี้คือขยายเบิ้มขนาดนี้นะปกติเราเห็นในโทรศัพท์เราไม่มีทางมองเห็นเลยว่าโลโก้อยู่ไหนใช่ไหมต้องสื่อสารว่าเป็นการขับรถนะก็พยายามจะใส่แบบพวกลายเส้นขาวแดงเข้ามาใช่ไหมก็ยังพอสื่อสารอยู่เกี่ยวกับการขับรถแล้วก็มี pictogram เนาะเป็น symbolic เกี่ยวกับสัญญาณจราจรอะไรเงี้ยมันก็จะใส่เข้ามาก็จะพอ remind ได้เห็นคนนั่งอยู่ในรถ remind ได้ว่าเกี่ยวกับการขับรถแต่ว่าต้องสื่อสารด้วยว่าแต่ละ EP เนี่ยไปไหนเอายากเข้าไปใหญ่แล้วนะโลโก้ก็ต้องใส่แขกรับเชิญก็ต้องมีการสื่อสารว่าขับรถก็ต้องมีตอนนี้เรามีแล้วนะคนน้อยหน่อยก็ยังเขียน Impact ได้ยังใส่ Impact ได้นะหลังๆเริ่มใส่ไม่ได้แล้วนะแบบว่าสื่อสารยากแล้วต้องไปอ่านชื่อคลิปเอาไม่งั้นไม่รู้นะว่าไปไหนอย่างที่5เนี่ยคือต้องสื่อสารด้วยว่าขับรถเรายากนะเว้ยนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันชื่อรายการว่าถ้าโลกนี้ไม่มี GPS คนคาดหวังมาดูเลยคาดหวังมาดูโอ้ขับได้เลยไป ขับได้เก่งรู้เส้นทางเหมือน GPS เลย มันก็ไม่น่าดูถูกไหมเพราะนั้นคนจะเข้ามาดูคาดหวังอะไรคาดหวังว่าโอ้ยเดี๋ยวดาราคนนี้ต้องหลงทางแน่เลยต้องไปผิดแน่เลยเพราะว่าไม่มี GPS ใช้แปลว่าภาพปกต้องสื่ออย่างที่5นั่นก็คือ reaction ที่รู้สึกเสียใจหวาดกลัวหวาดระแวงตกใจนะเพราะว่าจะได้รู้ว่าคลิปนี้หลงทางนะเนี่ยก็ต้องใส่เข้ามาแบบฮะตกใจร้องไห้ใช่ไหมมันเป็นการเล่าเรื่องที่เยอะมากเยอะจนเริ่มดูยากแล้วนะและช่อง Good Day เนี่ยความยากอย่างหนึ่งคือไอเดียเขาก็ดีนะการออกแบบแต่ละรายการเนี่ยก็จะมี artwork ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆเลยถ้าเป็นรายการโคดดี้เนี่ยก็จะเป็นฟอนต์น่ารักน่ารักแบบนี้เหมาะกับคุณโคดดี้ใช่ไหมถ้าเป็นล้างตู้เย็นปุ๊บก็จะเป็นแบบความมันๆความสนุกสนานแบบฮาๆอะไรเงี้ยฟอนต์ก็จะแบบเฉียวๆคมๆขึ้นมาใช่ไหมถ้าเป็นบีฟปุ๊บก็เป็นภาพจะดูหล่อขึ้นจะเป็นรายการที่มีคุณภาพมากขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับแต่พอมาดูพวกรายการที่เล่าง่ายขึ้นอย่างเช่นรายการโคดดี้เป็นดำเนินรายการคนเดียวแล้วปุ๊บคุณเห็นความแตกต่างของภาพปกไหมมันจะใกล้เคียงกับช่องอื่นแล้วมันจะง่ายขึ้นเนาะคลิปนี้อ๋อเป็นคุณโคดี้เป็นคนดำเนินรายการแล้วก็พาไปทำสิ่งต่างๆเนาะเนี่ยเหมารถผลไม้ก็มีคนเข็นรถผลไม้อะไรเงี้ยนะมาตึก RS ก็มีรูปตึกมีรูปเฮียฮออะไรเงี้ยมาเยือน GTS ก็มีรูปบ้าน GTS อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า Good Day เนี่ยเป็นช่องที่ดีมากดีซะจนคนออกแบบปกเนี่ยคือเอาตีนไก่หน้าผากแล้วมันมีของดีเยอะจนเล่ายากนะครับต่อมาครับสุดท้ายถ้าเราพูดถึงภาพปก YouTube แล้วไม่พูดถึงเขาที่เป็นคนระดับโลกเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือ Mr. Beast นะอันดับหนึ่งของโลกนะผู้ติดตาม206ล้านคนว้าวนะต้องมาดูกันหน่อยว่าถ้าเราจะศึกษาภาพปก YouTube เนี่ยเราควรจะศึกษาอันดับหนึ่งของโลกหรือเปล่านะเอามาดูหน่อย MrBeast เนี่ยก็คือจะไม่เหมือน hub ใหญ่ๆของประเทศไทยนะคือเขาเป็น real YouTuber คือแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันจะไม่ได้แยกเป็นรายการแบบของไทยนะคนใหญ่ๆของไทยเนี่ยมันจะไม่เชิง youtuber ซะทีเดียวแต่ว่ามันจะออกเชิงแบบฟรีทีวีซะมากกว่าเป็นรายการเป็นอะไรเงี้ยเหมือนเอาทีวีมา port ลง YouTube อ่ะซึ่ง MrBeast เนี่ยยังคงทำรูปแบบคลิปที่มีความแบบว่า format ดูไม่ซีเรียสเกินไปการวางมุมกล้องหรือการทำสีอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบเป็นคนถือถ่าย handheld จะไม่ได้แบบว่าตั้งกล้องเป็นซิทเป็นรายการเป็นภาพกว้างอะไรแบบนั้นน่ะ MrBeast จะไม่ทำนะจะให้ความรู้สึก youtuber เหมือนเดิมแต่ที่เพิ่มมาคือคุณภาพของคลิปที่มึงเหนือโลกไปแล้วอ่ะแบบว่ามึงเดินถ่าย handheld กันเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งที่มึงถ่ายมันกลายเป็นแบบสเกลแม่งโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่แล้วแบบถือ handheld แต่มึงถ่ายรถเฟอร์รารี่โดนบดอะไรเงี้ยเนาะมันให้ความรู้สึกแบบ contrast จัดๆแล้วก็น่าสนใจดีเนอะโอเคเอามาดูหน่อยดีกว่าว่าสิ่งที่แตกต่างเลยกับช่องใหญ่ๆของไทยกับช่องใหญ่ของอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนั่นก็คือเขาย่อยสารทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดโดยไม่เสียดายซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ยากมากและต้องกลั้นใจทำแล้วผมไม่กล้าทำเพราะว่าเสียดายเอาดาราคนดังก็เอามาแล้วธีมคอนเซปต์รายการก็คิดมาแล้วให้มันเป็นแบบเป็น pattern เดียวกันหลายๆคลิปที่จะทำง่ายรับเงินง่ายจากลูกค้าอะไรอย่างนี้ โลโก้ก็คิดมาแล้วว่าโลโก้รายการนี้เป็นแบบนี้จะต้องมีโลโก้แบบนี้ทุกคลิปอะไรอย่างงี้หรือแบบว่าเล่าไม่หมดอยากเล่ามากกว่านั้นอ่ะกูเขียนเป็นคำทำหน้าอย่างงี้ปุ๊บไม่พอว่ะกูแปะคำว่าเครียดโว้ยอะไรเงี้ยหรือแบบว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบเล่นบอร์ดเกมก็ต้องเขียนด้วยว่าเป็นเกมอะไรอะไรเงี้ยมันเสียดายของถูกไหมเพราะของดีเขาเยอะเขาต้องพยายามยัดยัดยัดเข้าไปในขณะที่ MrBeast เนี่ยถ้าเรามาดูปกคลิปเขาเนี่ยเขาจะย่อยให้เหลือแต่แก่นแบบแก่นแก่นแก่นจริงๆแก่นซะจนถ้ามึงไม่เข้าไปดูคลิปอ่ะมึงไม่รู้หรอกว่าแม่งอลังการกว่าหน้าปกอีกล้านเท่านึกออกไหมเป็นจุดแข็งของ MrBeast นั่นคือความกล้าที่จะทิ้งนะ คุณดูแต่ละคลิปว่าความยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างสั้นมากเลยเป็นหลัก10นาทีเนอะแต่ว่าแจกเงินเป็นล้านดอลลาร์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ่ายมา10นาทีอะไรเงี้ยแบบย่อยให้มันง่ายให้มันเร็วที่สุดมาดูนี่บ้านราคา1ดอลลาร์กับบ้านราคา100ล้านดอลลาร์ภาพปกเนี่ยตามหลักก็ต้องมีอะไรมีให้เห็นบ้านกากๆฝั่งหนึ่งบ้านหรูๆฝั่งหนึ่ง MrBeast ไม่ MrBeast เอามาแค่บ้านฝั่งหรูพอนะกับดักที่อันตรายที่สุดในโลกในคลิปอาจจะมีกับดักอยู่10แบบแต่เขาเอามาแค่นี้เอามาแค่ใบมีดเลื่อยอันเดียวปุ๊บอ่ะแค่นี้พอนะลดราคา1ดอลลาร์ vs กับลดราคา100ล้านดอลลาร์ก็แบบขึ้นมาแค่รถหรูอย่างเดียวพอหรือบางทีแล้วไม่ใช่แค่ไม่เสียดายภาพปกแต่ว่าไม่เสียดายเนื้อหาข้างในด้วยซ้ำไปเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นอันนี้คลิป Lamborghini vs เครื่องบดยักษ์แค่นี้เราก็ว้าวแล้วใช่ไหมเราดูภาพโหเอารถ Lamborghini ไปบดเลยเหรอวะชื่อคลิปก็บอกว่าทำอย่างนั้นในขณะที่เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แค่บด Lamborghini แม่งเอารถถังมายิงรถเอา รถไฟมาตกหลุมเอาอะไรอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยมันมากกว่าภาพปกและเนื้อหาที่บอกตรงนี้ซะอีกภาพปกกูก็ย่อยแล้วนะแต่กูย่อยยันชื่อคลิปด้วยเพราะกูอยากให้มันกระชับและเขามั่นใจว่าแค่เอา Lamborghini ไปยัดเครื่องบดเนี่ยแม่งว้าวมากพอแล้วแต่ว่าเนื้อหาข้างในแม่งมากกว่านั้นไปอีกนั่นคือผมว่ามันดูแบบปลงดีอะเพราะว่าในคลิปจริงๆเนี่ยมันมีทำอีกหลายอย่างมันไม่ได้แค่บด Lamborghini ถ้าตามหลักแล้วเราเสียตังค์มากอะเราก็ต้องแบบอยากโฆษณาว่าในคลิปเนี้ยมันมีบด Lamborghini มันมีเอารถถังมายิงรถ Ford Ferrari มีใดๆๆๆมากมายในคลิปนี้อะไรเงี้ยถูกไหมหรือแม้แต่ไอ้บ้าน1ล้านดอลลาร์ vs บ้าน100ล้านดอลลาร์เนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เอาบ้าน1กับบ้าน100ล้านมาชนกันแม่งมีบ้านแบบ 1,000 10,000 100,000 1ล้าน10ล้านอีกเขาไม่เอามาโฆษณาเพราะว่าเขามั่นใจแล้วว่าด้านบ้าน100ล้านดอลลาร์เนี่ยมันแข็งแรงพอนะโดยที่ไม่จำเป็นต้องเขียนบอกในนี้เลยนะไม่จำเป็นต้องเขียนบอกภาพปกเลยว่าบ้าน1ดอลลาร์ vs บ้าน100ล้านดอลลาร์เลยซึ่งถ้าเป็นคนไทยจะต้องเขียนลงไปในภาพปกแน่ๆนะแต่ MrBeast แบบกล้าตัดแล้วก็มึงไปอ่านที่แคปชั่นเอาเพราะว่าภาพกูสื่อสารมากพอแล้วนะไม่ได้บอกว่าแบบที่ MrBeast ทำมันดีที่สุดนะมันอยู่ที่บารมีด้วยว่าเขาทำมาจนมันแข็งแรงมากแล้วจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาะกับเขาแต่ว่าหลายๆคนทำอาจจะไม่เหมาะเนาะเพราะนั้นวันนี้ทุกรูปแบบที่เอามาให้ดูเนี่ยไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีหรือไม่ดีนะแต่บอกว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานของมันนะว่าสุดท้ายแล้วช่องเราอยากจะนำเสนอภาพลักษณ์เป็นแบบไหนเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำช่องหรือคุณเป็นคนที่ทำกราฟิกอยู่อะไรเงี้ยก็ลองเอาไอเดียเหล่านี้ไปทำกับผลงานของคุณก็ได้นะครับถ้าใครชอบคลิปแนววิเคราะห์งานออกแบบงานศิลปะแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ยังไงวันนี้ผมนอท บ้านกูเองก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เสื้อเซเลอร์นอตไม่ใช่ตัวแทนแห่งดวงจันทร์แต่เป็นตัวแทนแห่งการไม่แบ่งแยกเพศ จะเพศไหนอยากใส่อะไรมึงก็ใส่ไปเหอะ ไม่ต้องมาแบ่งผู้ชายสีฟ้าผู้หญิงสีชมพู ราคา 499 บาท มีไซส์ให้เลือก